สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกเพจ เอส เค ศรีกรุงประกันภัย นะครับ วันนี้ก็ มีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันนะครับ ในส่วนของผู้ใช้รถนะครับ ผู้มีรถนะ มีรถ ในหัวข้อ ซื้อประกันภัยอย่างไรให้ถูกที่สุดนะครับ รวม สิบสาม เทคนิคซื้อประกันภัยรถยนต์ให้ถูกที่สุด นะครับ นะมีบอกมาบอกกล่าวเรื่องราวให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ นะครับ เข้ามาแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กันสักนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับ นะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สิบสาม สิบสาม เทคนิค ซื้อประกันภัยรถยนต์อย่างไรให้ถูกที่สุด นะครับ ก็ปัจจุบันนี้การซื้อประกันภัยรถยนต์นะครับ มันเป็นสิ่งจำเป็นนะครับสำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนทุกๆคน เนื่องจากว่า เป็นการซื้อความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าในเรื่องของประกันเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ แล้วที่สำคัญก็คือบางครั้งเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับต่อทรัพย์สินต่อชีวิตนะครับ ซึ่ง จน เจ้าของรถเองนะครับมารับผิดชอบไม่ไหวนะครับ ทาง ประกันภัยนะครับ จึงเข้ามามีส่วนช่วยในการ ช่วยในเรื่องของความ ช่วยในเรื่องของการรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ แต่วันนี้ในการซื้อประกันภัยรถยนต์นะครับ ก็ราคาก็จะอยู่เป็นหลักหมื่นเนาะจะไปอยู่เป็นหลักหมื่นนะครับ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ให้เราซื้อประกันภัยได้แบบสบายกระเป๋าที่สุดนะครับ แล้วก็ได้รับความคุ้มครองที่ดีที่สุดนะครับ วันนี้ก็ผมก็มี สิบสาม เทคนิคนะครับ การซื้อประกันภัยให้ถูกที่สุดนะครับ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้กันนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยที่หัวข้อแรกนะครับ ข้อที่หนึ่ง เปรียบเทียบเบี้ยประกันและความคุ้มครองหลายๆบริษัทก่อนซื้อนะครับ หมายถึงอะไรนะครับ วันนี้เราจะซื้อประกันภัย สักฉบับหนึ่งนะครับ เป็นประกันชั้นหนึ่งหรือประกันอะไรก็ตามนะครับ ชั้นไหนก็ตาม เราก็ควรจะเปรียบเทียบนะครับ เลือกเปรียบเทียบราคาแต่ละบริษัทนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้นะครับก็มีโบรกเกอร์ประกันภัยเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าเราจะซื้อประกันภัยผ่านโบรกเกอร์เนี่ยโบรกเกอร์จะเป็นคนกลางนะครับในการเปรียบเทียบแต่ละบริษัทให้เรานะครับซึ่งบางบริษัทเนี่ยราคาเบี้ยอาจจะเท่ากันนะครับแต่ความคุ้มครองเนี่ยต่างกันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเปรียบเทียบแต่ละบริษัทเลือกบริษัทที่มันเบี้ยถูกนะครับคุ้มครองดีบริการเยี่ยมนะครับอันนั้นเป็นสิทธิของเราเลยนะครับนี่คือหัวข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งนะนะครับเปรียบเทียบเบี้ยประกันความคุ้มครองหลายๆบริษัทก่อนซื้อนะครับอ่ะข้อที่สองใช้ส่วนลดใช้ส่วนลด ด้วยการระบุผู้ขับขี่ นะครับ รถหนึ่งคันนะครับ รถหนึ่งคันเนี่ยสามารถขับขี่ได้หลายคนหลายๆคนนะครับได้หลายคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราระบุผู้ขับขี่นะครับหนึ่งคันก็สามารถระบุได้สองคนไม่เกินสองคนเพียงเราแจ้งตัวแทนว่าเราต้องการระบุผู้ขับขี่นะครับแค่นี้เราก็จะได้ส่วนลดนะครับส่วนลด ก็ได้เยอะอยู่ทีเดียวนะครับถ้าในช่วงอายุเนี่ยถ้าอายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปีนะครับก็ได้รับได้รับส่วนลดอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าอายุอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีนะครับเราก็จะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ อายุ สามสิบหกถึงห้าสิบ ปีนะครับจะได้รับส่วนลดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปได้รับส่วนลดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าการการที่ระบุผู้ขับขี่สองคนนะครับเขาก็จะยึด คนที่มีอายุน้อยที่สุดในการทำส่วนลดให้นะครับเราก็จะได้รับส่วนลดไปเยอะทีเดียวนะครับถ้าเราระบุผู้ขับขี่แต่ว่า เจ้าของรถก็ต้องพึงระวังไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีคนมาขับรถแทนเรานะครับแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยบริษัทประกันภัยก็จะเรียกนะครับค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ หกพัน บาทนะครับเพราะว่าเราเนี่ยทำทำผิดเงื่อนไขของกรมธรรม์นะครับเพราะว่าเราระบุผู้ขับขี่ใช่ไหมครับนะครับเราก็ต้องยอมรับในส่วนนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าผิดตัวเนี่ย หกพัน บาทแน่นอนนะครับนะอ่ะข้อที่สาม ข้อที่สามใช้ส่วนลดจากการยอมจ่ายค่าเสียหายส่วนแรก นะครับค่าเสียหายส่วนแรกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรานะครับ ยอมจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกอย่างเช่นว่านะครับเรายอมจ่ายค่าเสียหายส่วนแรก สี่พัน บาท นะครับ สี่พัน บาทบริษัทประกันนะครับก็จะทำการลดนะครับส่วนลดให้เรา สี่พัน บาทเช่นเดียวกันนะครับก็คือเขาจะลดให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สี่พัน บาทเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเกิดเหตุขึ้นมานะครับก็รับผิดชอบร่วมกับบริษัทก็คือเราต้องจ่ายค่าเสียหายก่อนที่จะทำเดินการซ่อมนะครับ สี่พัน บาทก่อนนะนะครับส่วนนี้ถ้าเรารับได้อ่ะก็รับส่วนลดนี้ไปเลยครับ สี่พัน บาท นะครับอ่ะข้อที่สี่ ใช้ส่วนลดจากการทำประกันกลุ่ม นะครับ ปัจจุบันนะครับบ้านแต่ละบ้านแต่ละหลังเนี่ยผมเชื่อได้ได้เลยครับมีรถเนี่ยบางบางหลังหนึ่งคันบางหลังสองคันสามคันนะครับบางหลังสี่คันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีรถเนี่ยจำนวนสามคันขึ้นไปนะครับสามคันขึ้นไปนะ จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำประกันภัยกลุ่มได้ซึ่งประกันภัยกลุ่มนี้ครับเขาจะมีส่วนลดให้กับรถลูกค้าถึงคันละ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเราก็จะได้รับส่วนลดส่วนนี้ไปด้วยนะครับนะ นะนี่คือข้อที่สี่นะครับข้อที่ห้า นะครับใช้ส่วนลดด้วยการลดทุนประกัน นะครับวันนี้นะครับวิธีนี้เนี่ยจะใช้สำหรับช่วงที่เรานะครับช่วงที่เรามีปัญหาขาดเงินขาดมือเนาะมันมันไม่พอมือนะครับเราก็สามารถลดทุนประกันเพื่อจะทำให้เบี้ยประกันเนี่ยลดลงได้อย่างเช่นว่าถ้ารถเราทุนประกัน เจ็ดแสน บาท นะเต็มทุนเลยนะ เจ็ดแสน บาทนะครับวันนี้เราขอลดทุนให้เหลือ ห้าแสน บาทได้ไหมได้ครับเมื่อลดทุน ห้าแสน บาทเหลือ ห้าแสน บาทครับเบี้ยของเราก็จะลดลงไปด้วยนะครับเบี้ยเราลดลงไปด้วยแต่นะครับเราต้องเราต้องรู้ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ย เกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยความเสียหายค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ ซึ่ง ซ่อมแล้วเนี่ยความเสียหายเกิดขึ้นแล้วเนี่ยซ่อมนะครับเขาจะก็จะซ่อมให้เพียง ทุนที่เราซื้อเท่านั้นก็คือ ห้าแสน บาทส่วนเกินนะครับเราก็ต้องเป็นผู้ออกเองนะครับอันนี้ส่วนนี้เราต้อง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 จำไว้ด้วยนะครับนะนะถ้าเรารับได้ส่วนนี้ก็สามารถลดทุนได้นะครับลดทุนได้อ่ะข้อที่หก ใช้ส่วนลดจากการขอลดความคุ้มครองบางอย่างนะคืออะไรนะครับหากเราประเมินแล้วว่าความเสียหายบางอย่างเนี่ยมันต่ำนะครับอย่างเช่นเราจอดรถในที่ปลอดภัยเสมอหรือบ้านเราไม่มีโอกาสที่น้ำท่วมอันนี้เราก็จะขอลดความคุ้มครอง รถสูญหายหรือน้ำท่วมได้นะครับเพื่อแลกกับเบี้ยประกันที่บริษัทก็จะทำให้เราลดลงนะครับอ่านี่นะอ่ะข้อที่ข้อที่เจ็ดนะครับเลือกประกันแบบซ่อมอู่นะครับอ่า ประกันเนี่ยก็จะมีสองรูปแบบครับซ่อมห้างกับซ่อมอู่ถ้าเกิดว่าเราเลือกประกันที่ใช้ซ่อมอู่ครับเบี้ยมันก็จะถูกลงนะครับเอ่อซึ่งปัจจุบันนี้ความชำนาญในการซ่อมเนี่ยมันก็ ผมบอกได้เลยครับช่างที่อู่ที่เปิดเป็นอู่เคลมประกันเนี่ยของอู่ประกันเนี่ยก็จะมีความชำนาญค่อนข้างจะจะ มากทีเดียวนะครับเทียบเท่ากับศูนย์บริการก็ว่าได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราเราเลือกเป็นซ่อมอู่ครับเบี้ยของเราจะลดลงไปหลายพันบาททีเดียวนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าอู่มันอยู่ใกล้บ้านเราไว้ใจโอ้อู่นี้ซ่อมดีนะนะครับใช้บริการอยู่โอ้ซ่อมดีนะครับเราก็สามารถเลือก เป็นประเภทซ่อมอู่ได้นะครับเป็นซ่อมอู่ได้นะนะครับข้อสิบแปด ขอส่วนลดจากการติดกล้องหน้ารถ นะครับหากเราติดกล้องหน้ารถเนี่ยจะทำให้เราสามารถลด นะครับรถมีได้รับส่วนลดเนี่ย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าทางบริษัทประกันเนี่ยเวลาที่เกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยเขาก็สามารถระบุตัวผู้กระทำความผิดได้คู่กรณีเราได้นะครับชนแล้วหนีนะครับเขาก็จับคู่กรณีได้นะครับมีคนมารับผิดชอบในส่วนนี้เพราะฉะนั้นบริษัทประกันก็จะทำ ลดให้เรานะครับ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับอ่ะอันนี้คือกล้องหน้ารถนะ ข้อที่เก้าครับ ใช้ส่วนลดข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจครับอ่าบริษัทบางแห่งมีส่วนลดเบี้ยข้าราชการให้นะครับหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับหากเป็นเป็นคนกลุ่มนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้ส่วนลดตรงนี้ได้อย่างเช่นแพทย์พยาบาลนะครับแพทย์พยาบาลก็จะมีส่วนลดนะครับของแพทย์พยาบาลด้วยนะครับเราก็สามารถเพราะว่าแพทย์พยาบาลเนี่ยก็ใช้รถใช้ถนนนะครับไม่ค่อยได้ใช้นะก็อยู่ในโรงพยาบาลนะครับก็จะมีส่วนลดของข้าราชการให้ส่วนลดพวกนี้ครับจะได้ สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับถ้าเรามีอาชีพที่อยู่ในในที่เขาระบุไว้นะครับเราก็สามารถขอส่วนลดนะครับข้าราชการอันนี้ได้นะนะครับข้อที่สิบเลือกทำประกันชั้นสองบวกสามบวกชั้นสองหรือชั้นสามนะครับหากมั่นใจเขาบอกว่าหากมั่นใจในฝีมือของการขับรถนะครับอย่างเช่นว่าขับมาประมาณเจ็ดปีสิบปีแล้วยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะครับเราก็สามารถเลือกซื้อประกันชั้นสองบวกสามบวกนะครับอันนี้ได้นะครับเบี้ยก็จะลดลงไปนะครับลดลงไปเยอะเลยทีเดียวนะครับเยอะไปทีเดียวนะครับท่านก็ถ้าเกิดท่านมั่นใจนะว่าขับรถดีนะครับไม่ไม่ไปชนใครแน่นอนนะครับท่านก็สามารถเลือกข้อข้อที่สิบนี้ได้นะครับใช้การเลือกประกันนะครับเลือกชั้นของประกันนะครับข้อสิบเอ็ด ใช้ส่วนลดจากการสมัครสมาชิกโบรกเกอร์นะครับปัจจุบันนี้โบรกเกอร์ในประเทศไทยก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราก็สามารถที่จะเป็นสมาชิกของโบรกเกอร์ประกันภัยเพื่อขอลดสมาชิกอ่าสมาชิกได้บางบริษัทก็จะบางโบรกเกอร์ก็จะให้ส่วนลดทันทีเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างเช่นในออนไลน์ต่างๆนะครับเราก็สามารถสมัครเพื่อรับส่วนลดตรงนี้ได้บางบริษัทก็จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราก็ต้องไปเลือกเอาว่านะครับว่าเราจะเราจะทำบริษัทไหนเพื่อรับส่วนลดในข้อนี้ด้วยนะครับเราก็ประหยัดเงินได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ข้อสิบสอง สมัครเป็นตัวแทนนายหน้าประกันภัย นะครับนายหน้าประกันภัยคืออะไรนะครับเราก็จะมีบัตรใบอนุญาตนะครับซึ่งหน่วยงานคปภ.เนี่ยจะเป็นคนออกให้นะครับซึ่งสิทธิ์อันนี้เราก็สามารถที่จะเป็นสมาชิกพร้อมได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับ เยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ละคันเนี่ยเคสแต่ละเคสเนี่ยหนึ่งถึงสามพัน บาทเลยทีเดียวนะครับโดย เราก็จะเสียค่าใช้จ่ายในการต่อใบอนุญาตนะครับ ปีละครั้งนะครับปีละสามร้อยบาทแต่ถ้าผมแต่ผมบอกได้เลยครับสามร้อยบาทแลกกับ สามพัน บาทผมก็ถือว่าคุ้มนะครับอ่านะแต่แต่ก็มีข้อจำกัดนิดนึงว่า การที่เราจะได้ใบอนุญาตนะครับของนายหน้าประกันวินาศภัยเนี่ยเราก็ต้องอ่านหนังสือกันนิดนึงนะครับอ่านหนังสือกันนิดนึงไปสอบกันนิดนึงนะครับ นะนะข้อที่สิบสาม ส่วนลดจากการขับรถดีไม่มีเคลมอ่านะครับปัจจุบันเนี่ยเราขับรถเนี่ยเราขับรถดีอยู่แล้วเนาะนะครับแล้วมีไม่มีการเฉียวไม่มีการชนนะครับใน ใน ช่วงแรกนะครับใช้รถไปหนึ่งปีนะครับปีที่สองเขาก็จะให้ส่วนลดนะครับสำหรับส่วนลดประวัติดีเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ปีที่สองก็ลดไปอีกนะครับปีที่สามก็ลดไปอีกได้รับส่วนลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ห้านะครับแล้วก็หลังจากนั้นไปเราก็ได้รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดไปเลยนะครับถ้าเราขับรถดีนะนะครับเพราะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าได้ส่วนลดอย่างนี้นะสมมุติว่าเราซื้อประกันอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับเราได้รับส่วนลดประวัติดีขี่ไปห้าปีนะครับก็เหลือประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเองนะครับลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็อยู่ที่เราเลือกนะครับสิบสามเคล็ดลับนี้แล้วแต่ท่านจะพิจารณาดูว่าเอออันไหนมันเหมาะกับท่านนะครับท่านก็สามารถที่จะไปเลือกใช้บริการหรือติดต่อโบรกเกอร์ผมอยากใช้บริการนี้นะหัวข้อนี้นะเลือกทำประกันชั้นสองบวกสามบวกนี้นะเออหรือว่าผมเป็นข้าราชการนะครับใช้ส่วนลดข้าราชการได้ไหมอ่าก็ลองติดต่อโบรกเกอร์ประกันภัยดูนะครับถ้าใครมีส่งข้อมูลข้อสงสัยในเรื่องของประกันภัยรถยนต์นะครับประกันภัยรถยนต์ประกันวินาศภัยและประกันภัยทุกชนิดก็สามารถที่จะสอบถามผมมาได้นะ ซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็มีบริษัทในเครือที่ดูแลเป็นพันธมิตรกันอยู่สามสิบหกบริษัทก็สามารถดูแลให้ท่านได้นะครับมีข้อสงสัยตรงไหนก็ทักมาพูดมาคุยสอบถามกันได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด สาม เก้า สอง ห้า หก สี่ สอง ห้า นะครับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้นะครับผมจะเอาไป จะได้ไม่พลาดนะครับ ไลฟ์ดีๆนะครับคลิปดีๆที่ผมจะนำเสนอในครั้งต่อๆไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ